ผู้สูงอายุ ล่าสุด สองห้าหกแปด เฉพาะกลุ่มนี้ครอบครัวได้รับเงิน สองพัน บาทต่อเดือน ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับในปี สองห้าหกแปด นี้ครับมีแนวโน้มที่จะได้ เงินนะครับในครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะฟังทุกท่านครับคุณเป็นผู้สูงอายุเองที่อยู่ในครอบครัวหรือคุณเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุนะครับพิมพ์บอกกันหน่อยอยากจะทราบจากทุกท่านนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะได้ทราบเลยว่าคุณจะผ่านเงื่อนไขของตรงนี้หรือเปล่านะครับอ่ะ เมื่อทราบแล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันครับสำหรับเงินตรงนี้ ครอบครัวจะรับเงิน สองพัน บาทต่อเดือนทุกเดือนเลย มาดูกันรายละเอียดครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยกระทรวงพม.ครับมีการพูดถึงการแจกเงิน สองพัน บาทต่อเดือนให้กับครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุครับ รองประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาติดตามและเร่งรัดขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เนี่ย มีการพูดถึงนะผู้สูงอายุที่ยากจนนะครับจำนวนหลายหมื่นคนกระจายอยู่ใน ทั่วประเทศต้องอยู่คนเดียวอยู่ตามลำพังลูกหลานทั่วไปนะครับ ลูกหลานทิ้งไปนะเพราะต้องช่วยตัวเองให้รอดก่อน สำหรับลูกหลานนะครับนอกจากยากจนแล้วยังป่วยมีโรคประจำตัวอีกที่ต้องไปหาหมอเป็นประจำด้วยการอาศัยรถของอบต.บ้างเพื่อน บ้านในชุมชนบ้างส่วน อาหารการกินเนี่ยถ้าวันไหนได้กินครบสามมื้อถือว่าโชคดีเพื่อนบ้านในชุมชนอบต.ช่วยให้อาหารเป็นครั้งคราวอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่า เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ก็ผมว่าต้องมีความจริงนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่รัฐให้มาเลย เนื่องจากเกิดการเหล่านี้ขึ้นนะครับผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยก็คือไม่มีรายได้จากการประกอบอาชีพ เงินส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือเงินเบี้ยผู้สูงอายุอ่ะผมได้เคยสอนลงทะเบียนไปแล้วนะครับนางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็หรือจะเป็นผู้สูงอายุที่มีผู้พิการก็จะได้เพิ่มเบี้ยของพิการอีกนะ ก็บางก็ได้ทั้งหมดเนี่ยไม่เพียงพอต่อการใช้ยังชีพในชีวิตนะครับ ไม่สามารถที่จะนำมาจ่ายค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ ค่า ยารักษาโรคที่ต้องซื้อเองได้ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับจึงจัดทำโครงการที่ชื่อว่าครอบครัวอุปถัมภ์ขึ้นมา ด้วยการขอให้ครอบครัวเพื่อนบ้านช่วยดูแลชีวิตความเป็นอยู่เช่นอาหาร ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันโดยกระทรวงพม.เนี่ยผ่าน กรมกิจการผู้สูงอายุครับ จัดเงินช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์เดือนละ สองพัน บาท นะครับ เงิน สองพัน บาทนี้เนี่ยผู้สูงอายุยากจนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเงินก้อนนี้ช่วยให้มีข้าวกินทุกวัน จ่ายค่าน้ำค่าไฟและค่าเช่าบ้านได้ ขอขอบขอขอบคุณนะครับกระทรวงพมจริงๆที่ทำให้ชีวิตพอมีความสุขอ่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เอามานะครับแต่ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็ชื่อโครงการที่ชื่อว่าครอบครัวอุปถัมภ์ ซึ่งข้อเท็จจริงนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ คือครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยคือมีคนที่ลำบากเนี่ยหลายหมื่นครอบครัว แต่ว่าครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยล่าสุดที่มีการจัดทำก็คือช่วยได้ หนึ่งพัน เศษๆต่อปีเท่านั้น นะครับอีกไม่นานครับกระทรวงพมข้าราชการต้องจัดการก็คือจัดการเรื่องครอบครัวอุปถัมภ์นี้ให้เข้าถึงทุกคน รวมถึงในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับให้คุณติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเมื่อ มีการเปิดลงทะเบียนครอบครัวอุปถัมภ์เมื่อไหร่ให้คุณรีบไปลงทะเบียนเลยเพราะว่าจะเปิดรับจำกัดและเปิดทุกปีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้ามีอัปเดตตรงนี้เนี่ยผมจะนำฝากแต่อันนี้เนี่ยให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันมีโครงการครอบครัวอุปถัมภ์นี้อยู่ด้วย แล้วคุณจะสามารถ ได้ครอบครัวอุปถัมภ์ตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็คือ จะต้อง รอเปิดแล้วไปลงทะเบียนนะครับเรามาดูเงื่อนไขกันสักหน่อยนะครับ อันดับแรกคุณจะต้องมีสัญชาติไทย นะครับมีสัญชาติไทยถึงจะได้ หากไม่ใช่สัญชาติไทยไม่ใช่คนไทยเนี่ยจะไม่ได้ในครั้งนี้นะครับ ต่อไปครับ มีอายุ ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับหรือผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย ซึ่งมีความพร้อมศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุอาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายๆไป คืออันนี้เนี่ยสำหรับครอบครัวอุปถัมภ์ชื่อโครงการครอบครัวอุปถัมภ์หมายความว่า อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ในบ้านแล้วไม่มีคนช่วยดูแล เงินตรงนี้ สองพัน บาทก็จะเข้ามาช่วยดูแลให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุดีขึ้นนะครับ ซึ่ง ก็แนะนำนะครับว่าอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะ ก็คือต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถึงจะได้หรือถ้าหากว่าต่ำกว่า สิบแปด ปีจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุในบ้านนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาตรวจสอบแล้วก็มาดูว่าคุณผ่านตามเกณฑ์คุณสมบัติหรือเปล่า ถ้าผ่านตามเกณฑ์คุณสมบัติคุณก็สามารถที่จะได้ ในส่วนของเงินตรงนี้ได้นะครับ ข้อที่สามครับมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุก็คืออยู่ในบ้านเดียวกับผู้สูงอายุยิ่งดีหรืออยู่ใกล้ๆกันบ้านข้าง ข้างๆบ้านหรืออะไรแบบนี้ตรงข้ามบ้านอะไรเนี้ย คือมันจะต้องมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ตรงนี้ก็ข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนในครอบครัวทุกคนนะครับก็ต้อง ลงมติกันอนุมัติกันว่า จะยินยอม มีการยินยอมให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีความพร้อมนะครับในการคุ้มครองผู้สูงอายุ มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยก็ ต้องให้ทุกคนคัดเลือกเช่นมีพี่น้องสักสามคนห้าคนก็ต้องคัดเลือกกันครับว่าเอาใคร นะ ห้าครับไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิด อาญาและอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลครับ นะอันนี้คือตัวอย่างสำหรับครอบครัวอุปถัมภ์นะครับในโครงการที่ทำไป เมื่อปีที่ผ่านมานะปีหกเจ็ด จะสังเกตได้ว่ามีการช่วยเหลือนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายนะครับพิจารณาเป็นรายกรณี นะส่วนปีหกแปดเนี่ยก็จะคุณสมบัติเดียวกับที่ผมได้บอกกับทุกท่านไปเลยนะครับ คัดกรองความจำเป็นเร่งด่วนครับตรวจสอบบัตรเบื้องต้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน สอบข้อเท็จจริง โดยนักสังคมสงเคราะห์และผู้ที่รับมอบหมายพิจารณาตามหลักเกณฑ์นะครับและความจำเป็นเร่งด่วนในคณะกรรมการข้อสามข้อสี่พิจารณาอนุอนุญาตและอนุมัติ โดยผู้ว่าการราชการจังหวัดนะครับ หรือ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุอ่านนี้สี่ข้อนะครับ โอเค ก็รายละเอียดต่างๆที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้บอกแล้วนะครับ ผู้สูงอายุต้องมีคุณสมบัติ ดังนี้นะครับมีสัญชาติไทยฐานะยากจนมีภาวะพึ่งพิงและเข้าเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ลำพังคนเดียวไม่มีผู้ดูแลมีผู้ดูแลแต่ผู้ดูแลมีภาวะพึ่งพิงเช่นว่างงานพิการไม่มีรายได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้ขอเป็นผู้อุปถัมภ์มีคุณสมบัติต้องมีดังนี้นะครับ ก็ คุณสมบัติที่ จะต้องมีนะครับก็คือหนึ่งสัญชาติไทยสองอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์คืออายุสิบแปดปีขึ้นไป แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอาณาบริเวณที่ผู้สูงอายุที่เมื่อกี้ผมบอก ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวครับแล้วก็ไม่ทำผิด ไม่ผู้ต้องหามาในกระทำผิดในอาญาครับหรืออยู่ระหว่างสอบสวนพนักงานสอบสวน พิจารณาคดีของศาลโดยขอครอบครัวอุปถัมภ์รับรองตนเอง และหัวหน้าหน่วยงานที่ลงนามในหนังสือให้สถานีตำรวจในพื้นที่ตรวจสอบ ซึ่งหากพบกระทำผิดจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ แล้วก็สถานที่ที่คุณจะไปยื่นคำขอนะครับอันนี้รู้ไว้ก่อนนะแต่ในปีหกแปดเนี่ยก็เดี๋ยวมีประกาศประกาศเมื่อไหร่ก็จะตอนนั้นกรุงเทพมหานครครับทำที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ บ้านบางแคส่วนภูมิภาคเนี่ยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ็ดสิบหกจังหวัด ทางศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับ ให้ความช่วยเหลือครับให้ความช่วยเหลือเนี่ยเป็นจำนวนเงินครอบครัวละ สองพัน บาท ทุกเดือนนะครับต่อคนต่อเดือน หากไม่ข้อสงสัยเพิ่มเติมครับผมให้โทรไปถามดีกว่านะถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วไม่ว่าคุณมาเจอคลิปนี้ตอนไหนให้โทรไปสอบถามนะเผื่อเขาเริ่มแล้วก็จะได้เลย ให้ถามไปโทรที่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม เจ็ด ถึง เก้า นะครับ และสายด่วนพม.ครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรไปที่เบอร์เหล่านี้แล้วสอบถามเขาครับว่า ต้อง มีครอบครัวอุปถัมภ์คงจำชื่อโครงการไว้ครอบครัวอุปถัมภ์ นะครับอ่ะ เมื่อไหร่เจอครอบครัวอุปถัมภ์โครงการนี้ขึ้นมาปุ๊บ นั่นแหละครับ จัดเลยครับไป เขาก็จะมีแนะนำตามที่ผมได้บอกไปเนี่ยแหละครับ โอเคเนี่ยอันนี้ตัวอย่าง ก็เป็นการช่วยเหลือที่ผ่านมานะครับโอเค ตามนี้สำหรับ โครงการตรงนี้ ซึ่งวิธีการต่างๆเนี่ยผมได้บอกทุกท่านไป หมดแล้วนะ เพียงคุณไปทำตามตามเหล่านั้นเนี่ยก็จบละ แล้วไม่พอครับผู้สูงอายุยังมีเงินอีกมากมายที่จะได้รับนะครับ ก็ติดตามกันไว้มีอะไรจะมาอัปเดตให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ คุณมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วคุณมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ พิมพ์บอกมาได้ว่าต้องการลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ ผมจะได้ส่งวิธีการไปให้ หรือคุณจะต้องการนะครับมีผู้สูงอายุที่มีการจัด เสียชีวิตไปนะครับจัดการทำศพต้องการรับเงิน สามพัน บาทค่าทำศพผู้สูงอายุเนี่ยก็ พิมพ์บอกมาได้ต้องการรับเงิน สามพัน บาท ผมได้ส่งวิธีการ ไปให้นะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของโครงการไหนที่คุณอยากจะรู้เพิ่มเติมก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับส่วนโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ผมแนะนำให้โทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ผมได้บอก เมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดที่ฝากทุกท่าน